みんな、みんな、消えればいい。クラーゲントーテンタン
วันนี้เรากลับมาที่โลกของ Granblue Fantasy กัน กับอีกหนึ่งตัวละครโปรดของอ๊าตเลย ที่มีชื่อว่า Nier Evoker สาวที่มี backstory ค่อนข้างน่าเศร้า ทุกการกระทำของเธอเนี่ย เกิดจากการที่เธอต้องการการยอมรับจากครอบครัวของเธอ แต่เธอก็ไม่เคยได้สิ่งนั้นจากพวกเขาเลย จนทำให้เธอเลือกทางเดินที่เข้าสู่ด้านมืดที่ไม่มีวันย้อนกลับ แต่ก่อนที่จะรู้จักเธอกัน เราก็มาหมายเหตุกันเหมือนเดิม ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดอ๊าตออกเสียงชื่อตัวละครผิด หรือข้อมูลมีการคลาดเคลื่อน อ๊าตก็ต้องขออภัยมาในหน้าที่นี้ด้วย ถ้าใครอยากเสริมอะไรเกี่ยวกับตัวละครเนียเนี่ย ก็สามารถเสริมได้ที่คอมเมนต์เลย ถ้าใครพร้อมแล้ว เราไปรู้จักเนียพร้อมๆกันเลยดีกว่า เนียนั้นเกิดมาในครอบครัวของพ่อมดและแม่มด ที่มีเชื้อสายทางด้านเวทมนต์มายาวนาน และมีชื่อเสียงในเมืองของเธอ แต่เธอกลับไม่มีความสามารถการใช้เวทมนต์ได้อย่างใจนึก แต่ถึงเธอจะไม่มีความสามารถทางด้านเวทมนต์ พ่อและแม่ของเธอก็ยังคอยให้กำลังใจเธออยู่เสมอ
そんなに落ち込むな。だから今は芽が出なくともいつかきっと開花する。
แต่ถึงแม้เธอพยายามจะฝึกแค่ไหน เธอก็ยังไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เหมือนกับพ่อและแม่ของเธอ เพียงแค่เวทมนต์ง่ายๆ เธอก็ไม่สามารถทำได้ จนวันที่แม่ของเธอบอกเธอว่าเธอกำลังจะมีน้องสาว
ニーアはお姉ちゃんになるんだから、しっかりしないとね。
え、私がお姉ちゃん？
ชื่อของน้องสาวเนียเนี่ยก็คือคอรี่ เมื่อเวลาผ่านมาเรื่อยๆ คอรี่เริ่มโชว์ศักยภาพทางด้านเวทมนต์ให้พ่อและแม่ของเธอได้เห็น และกำลังใจที่เธอเคยได้จากพ่อแม่นั้นน่ะก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นการเปรียบเทียบแทน
それに比べてあなたは。
お前も頑張りなさい。妹に負けてどうするのだ。
วันหนึ่ง เนียเนี่ยแอบได้ยินคนรับใช้ของบ้านเธอคุยกัน ว่าพ่อและแม่ของเธอเนี่ย plan ว่าจะไล่เธอออกจากบ้านเมื่ออายุของเธอถึงวัย เนื่องจากพวกเขาผิดหวังที่เธอไม่มีความสามารถทางด้านพลังเวทมนต์เหมือนกับพวกเขา เมื่อเนียได้ยินสิ่งที่เธอทำก็คือพยายามฝึกให้มากขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่เมื่อเธอนั้นน่ะโชว์ให้กับพ่อและแม่ของเธอดู กลับถูกบอกว่า บางทีฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะ ว่าเธอเป็นลูกฉันจริงๆหรือเปล่า แม่ของเนียก็เสริมว่า ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ ทั้งสองคนกลับไม่สนใจความพยายามของเนียแต่กลับเดินหันหลัง และจากเธอไป เนียนั้นน่ะได้แต่โศกเศร้า คืนนั้นเธอแอบได้ยินสิ่งที่พ่อแม่และน้องสาวของเธอคุยกัน แม่พูดว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วนะ ที่เราสามารถจะโยนเนียออกจากบ้านได้แล้ว พ่อของเธอก็ตอบ ใช่ เพราะว่าตอนนี้เรามีคอรี่แล้ว เนียไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเราอีกแล้ว คอรี่ก็เสริมว่า จริงๆเนียเนี่ยเป็นคนค่อนข้างสวยนะ มีผู้ชายมากมายอยากได้ตัวเธอ ลูกคิดว่าต่อให้เราไล่เธอออกจากบ้านไป เธอก็น่าจะโอเค สิ่งที่เนียได้ยินยิ่งผลักเธอเข้าสู่ด้านมืดที่ไม่มีวันย้อนกลับ เธอคิดกับตัวเองว่าเธอต้องพยายามให้มากกว่านี้ เวทมนต์คือกุญแจทุกอย่างที่จะทำให้พ่อแม่ยอมรับในตัวเธอ เธอจะต้องฝึกเวทมนต์ที่แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมกว่าคอรี่ให้ได้ และพ่อแม่จะหันกลับมามองเธอ กลับมารักเธอ และเห็นว่าเธอนั้นมีตัวตน ระหว่างที่เนียกำลังค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเวทมนต์อยู่นั้น เธอได้ค้นพบหนังสือแปลกประหลาดที่มีผนึกเวทมนต์ป้องกันอยู่หลายชั้นมากๆ
この魔導書、何？なんでこんなに厳重に封印されてるの？
เธอนั้นแปลกใจกับหนังสือเล่มนี้ แต่พอเธอแตะมันเท่านั้นแหละ ผนึกทั้งหมดก็ถูกปลดออก ซึ่งในหนังสือเล่มนั้นมีการ์ดอยู่หนึ่งใบสอดอยู่ด้วย เธอรู้สึกแปลกประหลาดกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร และเริ่มอ่านหนังสือนั้น เนียพูดกับตัวเองว่า พลังที่ควบคุมชีวิตเหรอ จบชีวิตหนึ่งและย้ายพลังงานของมันไปที่อีกคนหนึ่ง เนียสงสัยว่าสิ่งนี้มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ เธอจะสามารถฝึกมันได้ใช่ไหม แต่ความคิดเหล่านั้นก็หายวับไป เนื่องจากการยอมรับของพ่อแม่เธอนั้นสำคัญกว่า พ่อของเธอเคยสอนกับเธอตอนเด็กๆไว้ว่า การฝึกเวทมนต์แบบลงสนามจริง ดีกว่าเรียนแค่ในหนังสือ เธอจึงเริ่มคิดที่จะฝึกเวทมนต์กับคน คนที่เคยคบกับเธอและโยนทิ้งเธอเหมือนตุ๊กตา เหมือนของเล่น เธอนั้นได้ถลำลึกลงไปในด้านมืดที่ไม่มีวันย้อนกลับแล้ว
うわやめろ、やめてくれ。来るな、来るな。
そう。あなたも私を捨てるんだ。なら、あなたもいらない。
และเมื่อเธอฝึกสำเร็จ เนียได้โชว์สิ่งที่เธอเรียนรู้มาให้กับพ่อและแม่ของเธอดู เธอได้ทำให้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่แลกด้วยชีวิตของต้นไม้เล็กๆแถวๆนั้น พ่อและแม่ของเธอช็อกกับสิ่งที่เห็น
今、何をした？
命を操る魔法？そんなものどこで？
และพวกเขาเหลือบไปเห็นหนังสือที่เนียถืออยู่ แล้วก็พูดออกมาว่า เธอสามารถอ่านหนังสือเล่มนั้นออกด้วยเหรอ หนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือที่ส่งผ่านรุ่นสู่รุ่นของตระกูลเรา แต่ไม่มีใครสามารถปลดผนึกและอ่านมันได้เลย เนียงุนงงกับสิ่งที่พ่อของเธอพูดมากๆ แต่พ่อของเธอกลับเอ่ยปากขึ้นมาว่า พ่อประทับใจมาก ตามด้วยแม่ของเธอเสริมขึ้นมาว่า เก่งมากลูก พ่อของเธอพูดต่อว่าถ้าพ่อจะขอให้ลูกช่วยทำก๊อปปี้ในสิ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนั้นได้หรือเปล่า เนียดีใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และตอบตกลงโดยที่ไม่ได้คิดอะไร เมื่อเนียทำก๊อปปี้ของหนังสือเสร็จ เธอก็เอามาให้พ่อของเธอ และสิ่งที่พ่อของเธอตอบก็คือขอบคุณมากลูก ตามมาด้วยคำพูดที่พูดว่าเราจบกันตรงนี้แหละ
ふん。では、お前はもう用なしだ。
え、お父様。な、何を言って。
เนียงุนงงกับคำพูดของพ่อเธอมาก คนรับใช้เข้ามาจับเธอ และพ่อของเธอก็พูดต่อว่า เนีย ลูกทดลองกับคนเป็นๆใช่ไหม ลูกคือความอัปยศของครอบครัวเรา เห็นว่าพ่อเมตตาแล้วกัน พวกเราจะขังลูกไว้ในห้องใต้ดิน และไม่ปล่อยลูกออกไปอีกตลอดชีวิต คนรับใช้พาเนียเข้าไปที่ห้องใต้ดิน และจับเธอขังไว้ แต่สิ่งที่อยู่ในหัวเนียตอนนั้นไม่ใช่อันใดอื่น มีเพียงอย่างเดียว ทำไมพ่อแม่ถึงไม่เห็นตัวตนของเนีย ทำไมพ่อแม่ถึงไม่ยอมรับในสิ่งที่เนียเป็น นั่นเป็นสิ่งเดียวที่เนียต้องการ ผ่านไปหลายเดือน คนที่เข้ามาเยี่ยมเนียเป็นครั้งคราวก็คือน้องสาวของเนียเอง แต่ไม่ใช่ด้วยความเมตตานะ แต่กลับเข้ามาทรมานเธอ ในหัวของเนียมีแต่คำเดิมๆที่วนเวียนอยู่ในหัวของเธอ ทำไมถึงไม่ยอมรับฉัน ทำไมถึงไม่รักฉัน คอรี่นี่แหละคือตัวปัญหา ฉันจะต้องลบคอรี่ออกไปจากชีวิตฉันระหว่างที่ความคิดวนเวียนอยู่ในหัวของเธอนั้น เธอรู้สึกเรื่องของเธอนั้นไหลทะลักออกมา
血、私の。
และก่อนที่เนียกำลังจะหมดสติลง เธอพึมพำออกมาว่า ฉันยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตายจนกว่าฉันจะเข้าใจว่าความรักนั้นมันคืออะไร อยู่ดีๆการ์ดที่เธอเจอเมื่อตอนเธอเปิดหนังสือครั้งแรกก็ลอยขึ้นมาจากเสื้อขาดๆของเธอ และมีเงามืดโผล่มาจากการ์ดนั้นมาอยู่ต่อหน้าเธอ
です。
เนียพึมพำเธอคือใคร ความตายมาเยือนแล้วเหรอ เงามืดนั้นพูดออกมาว่า ไม่มีใครรัก ไม่มีใครยอมรับ ช่างน่าเศร้า ช่างน่าเศร้า เธออยากได้อะไรล่ะ เนีย เนียพึมพำ ความรัก การยอมรับ เงาดำนั้นก็ตอบว่า งั้นฉันจะรักเธอ ฉันจะยอมรับเธอ ถ้าเธอรักฉัน และเธอยอมรับฉันเช่นกัน เนียตอบกลับ ทำไมล่ะ เงาดำตอบว่าเพราะฉันคือความตาย ทุกคนปฏิเสธฉัน เนียตอบ เธอก็เหมือนกับฉัน งั้นฉันจะรักเธอ และฉันจะยอมรับเธอ ฉันขอให้เธออยู่ข้างๆฉัน อย่าทิ้งฉันไป เงาดำนั้นก็ตอบกลับมาว่า ฉันคือความตาย ฉันสัญญาว่าเราจะอยู่ข้างกันตลอดไป หลังจากนั้นเนียก็หมดสติลง
契約はなされました。あなたに永遠の愛を誓います。私はです。愛なき世界に終焉をもたらす者。あなたの愛を望む意志が私を呼び寄せた。私はあなたのつがいとして、あなたの望みを叶えましょう。
เมื่อเนียรู้สึกตัวอีกที เลือดที่ทะลักออกมาก็หายไปหมดแล้ว เงาดำที่อยู่ข้างหลังเนียก็พูดขึ้นมาว่า อะไรล่ะที่ช่วงชิงความรักของเธอ เนียตอบ คอรี่ คอรี่ช่วงชิงความรักของฉันไป ฉันจะลบเธอออกจากโลกนี้ ระหว่างงานเลี้ยงวันเกิดของคอรี่ เนียก็ได้เดินเข้ามา พ่อแม่คอรี่และคนใช้ทุกคนต่างตกใจ เนื่องจากหลายเดือนแล้วที่เนียถูกขังอยู่ในห้องใต้ดิน เนียก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าไม่มีเธอคอรี่ถ้าเธอไม่ได้เกิดขึ้นมา ฉันก็คงยังมีความสุขอยู่จนถึงทุกวันนี้ ไอ้น้องสารเลว คอรี่ตกใจด้วยความกลัว
あなたさえいなければ、あなたなんて生まれなければよかった。そうすれば私は幸せなままだったのに。あなたさえ、あなたさえ。
แต่พ่อของเนียก็เข้ามาขวางไว้ และบอกให้เนียกลับไปที่ห้องขังของเธอเนียถามพ่อของเธอว่า ทำไม ทำไมพ่อถึงยอมรับแต่คอรี่ ทำไมคอรี่เพียงคนเดียวที่ได้ความรัก แม่ของเนียก็ตอบกลับมาว่า เพราะเธอไม่มีพรสวรรค์เรื่องเวทมนต์ยังไงล่ะ พ่อของเธอก็พูดต่อ จริงอยู่ที่ลูกสามารถเปิดอ่านหนังสือได้ แต่ที่เราไม่สามารถฝึกเวทมนต์นี้ได้ เพราะไม่มีใครสามารถเปิดผนึกมันได้ แต่เวทมนต์นี้ใครๆก็สามารถฝึกได้ คอรี่เองก็ทำสำเร็จแล้วด้วย และทำได้ดีกว่าลูกด้วย อีกอย่างหนึ่ง คอรี่ไม่ได้ทดลองกับมนุษย์ เนียพูดกับพ่อเธอว่า แต่พ่อเคยบอกว่าพ่อรอสิ่งยิ่งใหญ่จากหนูนี่ พ่อตอบ พ่อแค่หวังว่าสักวันลูกจะได้โชว์ศักยภาพของลูกได้ แต่พอพ่อและแม่มีคอรี่แล้ว ลูกก็ไม่จำเป็นสำหรับพวกเราอีกต่อไป พวกเราพ่อแม่แค่ให้สิ่งจำเป็นในฐานะพ่อแม่เท่านั้น พอลูกโต พวกเราก็จะไล่ลูกออกจากบ้าน พวกเราไม่มีวันรักคนไร้ประโยชน์อย่างลูกหรอก
放逐する予定ではあったがな。
เนียพึมพำ บอกซิว่ามันไม่จริง พ่อของเนียสั่งให้คนรับใช้จับเนียกลับเข้าห้องขัง คอรี่ก็พูดขึ้นมาว่า นี่แหละจุดจบของคนล้มเหลวแบบพี่
出来損ないのお姉様らしい最後ですわね。
出来損ない。出来損ないはあなたたちでしょ。
อยู่ดีๆคนใช้ก็กระจายเป็นชิ้นๆ เราได้เห็นความตายโผล่ขึ้นมา เนียพูดว่า พวกแกก็ไม่ต่างอะไรจากพวกผู้ชายที่เห็นฉันเป็นของเล่นหรอก ถ้าพวกแกไม่รักฉัน งั้นก็จงหายไปซะ คนรับใช้ค่อยๆถูกฆ่าไปทีละคนทีละคน คอรี่พูดกับพ่อแม่ว่า นั่นมาอะไรกันน่ะ พ่อของเนียตอบ นั่นมัน เป็นไปไม่ได้ เนียแกกล้า แม่และพ่อของเนียหัวหลุดก่อนที่จะพูดจบประโยคคอรี่ร้องขอชีวิต แต่ก็ไม่รอดเงื้อมือของความตาย ทุกอย่างนั้นเงียบลง เสียงกรีดร้องที่เคยดังก็หายไป เนียพึมพำ มันยากนักเหรอที่จะรักฉัน ความตายตอบ ถ้าโลกนี้ไม่รักเรา เราก็แค่ทำลายมันซะ และสร้างมันขึ้นมาใหม่
その世界を壊しましょう。
เนียตอบ โอเค ฉันเชื่อเธอ ความตายก็ตอบกลับมาว่า เธอเชื่อฉันเหรอ เชื่อฉันเหรอ เนียพูดว่า เชื่อสิ เพราะเธอคือคนพิเศษสำหรับฉัน เราจะสร้างโลกใหม่ด้วยกัน โลกที่รักเรา โลกที่ยอมรับเรา
私とあなたならできる。
みんなに愛して認めてもらうために。
แล้วก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของเนีย หญิงสาวที่ถูกดึงลงสู่ห้วงลึกของด้านมืดที่ไม่มีวันย้อนกลับ คราวหน้าเราจะมารู้จักกับใครต่อก็รอติดตามกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้อาด้วย วันนี้ไปละจบ
私の幸せな時間を邪魔するんだ。